แฟนทั่วโลกยินดีหนุ่มหล่อเรียนจบปริญญาโทที่อังกฤษ แฟนๆของนักแสดงหนุ่ม อัพภูมิพัฒน์พระเอกจากซีรีส์วายเรื่องดังนับสิบจะจูบ ร่วมแสดงความยินดีหลังนักแสดงหนุ่มเรียนจบปริญญาโทที่อังกฤษและยังพาคุณพ่อคุณแม่บินไปด้วยกันอีกด้วย โดยหนุ่มอัพเรียนจบปริญญาโทคณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการพัฒนา วิทยาลัยบูรพคดีศึกษาและการศึกษาแอฟริกา มหาวิทยาลัยลอนดอน เอส โอ เอ เอส University of London ซึ่งอัพเผยภาพและแคปชั่นว่าสำเร็จอัพ graduation ยินดีด้วยจ้า